เออโอ้พอพอดูนี่สินี่มันคือลาเต้อาร์ตยังไงกันมันน่ารักมากๆเลยอะ ว้าวพวกเขาทำมาที่แท้จริงเลยอะเออฉันรู้มันน่ารักสุดๆและฉันจะลองทำดูมั่งเออ เออว่าไงคุโรมิฉันขอเครื่องดื่มหน่อยได้ไหมแล้วก็ลาเต้บางทีอาจจะลาเต้ในหัวใจคือที่แสนน่ารักด้วยน้ำตาลโรยหน้าอื่นๆที่ด้วย
ใช่ แต่บราวนี่ช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วก็นมหนึ่งแก้วนะ
เออ เออๆดูว่าที่นี่คือออเดอร์ที่ยอดเยี่ยมเลย อืมอืมทาดาอืมสนใจ แบสำหรับรู้เออๆสนใจลาเต้ไหมล่ะหรือว่าอะไรก็ตามได้โปรดเถอะนะลองดูว่าจะทำยังไงบ้าง
อ่ะ เธอก็ชอบไม่ค่อยดีนะโอกงฉันก็ชอบลาเต้นะแต่ขอหมวดลอนดอนที่ฉันหน่อยสิ <laughs>
เออฉันไม่รู้จริงๆว่าเครื่องดื่มนั้นเครื่องดื่มอะไร แต่ที่นี่แหละเออๆเราต้นไปเป็นลาเต้ที่เกือบสัตว์แกนอ๋อน่ารักเลย
อือฮึ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยฉันแค่ชอบในสิ่งที่ฉันจะชอบ
เออเดี๋ยวต้องชอบอันนี้แน่ๆและทำให้เธอที่สวยน่าที่สุดในลอนดอนหมายความว่าที่ทำภาพให้ดีแน่ อืมอืมอืม <chuckles> อืม ไหนลองดูซิ เออเออเอยอะโอเคครั้งแรกอาจจะดูไม่เป็นไรแต่ลองใหม่อีกครั้งเถอะ อ่ะ นั่นก็ไม่ค่อยจะดีนั่นก็ไม่เลยเอา ไม่อ้ายโอ้ไม่ เออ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 ฉันจะทำได้แล้วเออ
เอออุ้ย
เสร็จแล้วนะและนี่คือความสมบูรณ์แบบ ลอนดอน
ไม่แย่เลย
เออเอม เออเออเออไม่แย่เลย เราต้องได้ทำอาหารนี่โอ้ อ่ะไม่ต้องกังวลนะ Hello Kitty เธอจะต้องเรียกพวกเขาออกมาแล้วนะ <chuckles> อืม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  แล้วก็คุกกี้สีขาวแล้วก็นมสูง ทาสตรอเบอรี่แล้วก็นมชาเขียว โดนัทมัตตาร์ดแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็อาหารเย็นสองจาน โอ้โอ้อุ๊ย <chuckles> ใช่เราทำเสร็จแล้วอืม <chuckles> อืม เออว่าไงคุโรมิ เธออยากจะเปิดดูว่าเพิ่งปิดเออแล้วเธอว่าเครื่องดื่มแก้วสุดท้ายของฉันจะเป็นวันนี้
แล้วยังเปิดอยู่ไหม เยี่ยมเลย เพราะฉันคิดถึงเรื่องนี้ และเธอก็โน้มเวนว่า ฉันขอลาเต้หนึ่งแก้วหน่อย และก็พอกับหัวใจ
เออ อี ว่ากดการทันทีล่ะ